คาหน้านะครับ โอ้โห เป็นไง ตัวเลขคมกริบ ดูสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ สวัสดีครับ วันนี้ช่อง BigChorn รถบ้านนะครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมมีรถสวยมากนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าสวยมาก ตรงนี้ก็ จะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าไป ลืมกดติดตามช่อง BigChorn รถบ้านโคตรถูกเอาไว้นะครับ แล้วครับ วันนี้ช่อง BigChorn รถบ้านนะครับ จะพามาดูเจ้า Toyota High Torque นะครับ คันนี้เป็นปี สองพัน นะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ลงรายละเอียดอีกครั้งนะครับ เจาะลึกพื้นผิวนะครับ ตอนนี้เอาด้านนอกไปก่อนนะฮะ คันนี้สีสันนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ไฮทอร์คตัวนี้ ถ้าเกิดว่าจะตามหาจริงๆนะครับ รถแบบนี้เนี่ย สักสองปีจะมีคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในก่อน รับรองได้เลยว่า ว้าวกันแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวผมพาเจาะลึกรายละเอียดสีนะครับ ไปครับ สีก็จะมีตรงกันชนหน้านะฮะ ก็จะมีแบบ เฉียวๆนู่นนิดนี่หน่อยมานะครับ เดี๋ยวผมจะวนขวานะครับ เพราะว่ามีเด็กอยากรีวิวนะครับ อีกหน่อยเดี๋ยวจะปั้นให้เป็นคนรีวิวแล้ว เป็นยังไงนะ น้องจ๋าอะไรวะ อ่ะโอเค สีสันภายนอกนะครับ รถเดิมบางนะครับ รถเดิมบางมากนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีนิดนึงนะฮะ คล้ายๆว่าโดนหินนะครับ เป็นสะเก็ดออกไปนะครับ ไม่ไม่ไม่ร้ายแรงนะฮะ แล้วก็จะมีประตูด้านหลังซ้ายนะครับ คล้ายๆว่าแฮนด์จักรยานเด็กนะครับ ถากออกไปครับ ก็มีรอยฉลับนะฮะ ขัดก็จะออกด้านข้างนะครับ โอเค สีสันโดยรอบนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย แทบจะหนึ่งในร้อยเลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ กันชนท้ายนะครับ อาจจะหมดสภาพสีนะครับ อาจจะมีแตก แต่รถเดิมนะครับ รถรถเดิม รถไม่เคยชน ไม่เคยชนเลยนะครับ พูดอย่างนี้ได้เลยนะฮะ รถเดิมไหม ช้อนเดิมเปล่า ข้างนะครับ ก็ สีสันโดยรวมก็ ข้างนี้ไม่มีอะไรแล้ว หลังคา โห ผมไปเห็นเนี่ยนะ ผมบอกเลยว่าไม่อยากจะต่อเขาเลยอ่ะ ไม่กล้าต่อราคาเขาเลยนะครับ แล้วก็ยางนะครับ มิชลินนะครับ มิชลินเนี่ยเขาบอกว่าใส่ยางค้างปีมานะครับโห ดอกเดิม ขนเขินดูเนี่ยขนนะ โอ้โห โอเคครับก็คร่าวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะฝากระโปรงหน้าขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะพาเริ่มจากตรงตัวเลขคาหน้านะครับโอ้โหเป็นไงตัวเลขคมกริบ ดูสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับดูเม็ดอาร์ค โอเคครับเดี๋ยวเราเราจะเริ่มตรงนี้ครับเราวนซ้ายไปครับตามสเต็ปของ BigChorn รถบ้านนะครับ โอ้โหดูน็อต ดูรายละเอียด โหเห็นแล้วบอกเลยนะคนหาอยู่นะเห็นคันนี้ผมบอกเลยนอนไม่หลับอ่ะ นะฮะ คือถ้าจะไปหาแบบนี้นะครับ เพิ่มเงินอีกหน่อยนะครับมาซื้อแบบนี้นะครับรุ่นนี้และคันนี้นะครับ โอ้ได้ไปนี่ คือรถมันเป็นเอ่อไฮทอร์กนะครับ แต่ว่า มันขับดีนะครับมันขับดีมากนะ เรียกได้ว่าขับดีกว่า Vios นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นปีกนกอิสระสี่ล้อนะครับ เฮียเฮียเท่าแก่นะครับชอบหาไปใช้นะครับเอาไว้แม่บ้าน ขับไปตลาดนะครับ อันนี้อาบน้ำมารอบนึงนะครับดูจากผิวสีรู้เลยนะครับเราก็แจ้งลูกค้าเลยนะฮะ ก็นี่โหเดิมเดิมอ่ะ ไปจอดอยู่ไหนมาเนี่ย <laughs> คือเจ้าของเขา ค่อนข้างมีสตางค์นะครับ คันนี้ไมล์แสนเก้านะครับ
ถูกไหมล่ะสิบเก้าอ่ะ ถูกไหมอ่ะสิบเก้า
เป็นไงฮะ สุดยอดเลยนะครับคันนี้น้ำเนิ้มสมบูรณ์นะครับเครื่องเดินเรียบดีนะครับกำลังอัดดีมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเปิดท้ายดูกันต่อนะครับก็จะมาเปิดด้านท้ายให้ดูก่อนนะครับตอนนี้เปิดด้านท้ายขึ้นมานะครับ ผมจะไล่จากทางขวานะครับโอ้โหดูซอกสิ ดูซอกสิฮะ เห็นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่า ฮะคุณดูกล้องตัวเดียวกับผมหรือเปล่า <laughs> เอาละครับเดี๋ยวผมจะไล่ทางขวานี้ด้วยนะครับ โอ้ ดูอาร์คฝากระโปรงสิ แม่เจ้าโว้ย โอ้โหหนึ่งในร้อย ครับ นี่
หนาว หนาว
โอ้โห แม่แรงเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเคยแกะไปครั้งเดียวเองนะครับ ครั้งเดียวนะฮะ แล้วก็ยางอะไหล่เนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับยางอะไหล่ เส้นละแปดร้อยไม่ใช่ปัญหาครับ ดูพื้นดิดูดูดูพื้นดิ ถ้าเห็นพื้นนี้ก็ลองว้าวรถไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ ดู body ดูตัวถัง โอ้ยหาจากไหนเนี่ยไปขุดจากถ้ำไหนก็ไม่เจอหรอกชั่วโมงนี้ ใช้แค่ครั้งเดียวจริงๆด้วย โห toyota นะครับ คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าใครหาอนุรักษ์นะครับ เอาไว้ใช้นะครับ อีกสักสี่ห้าปี ผมว่าราคาไม่ตกแน่นอนครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย คนหันมาเล่นรถเก่ากันเยอะนะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนก็ตาสว่างนะครับ เพราะรถใหม่ๆเนี่ยมันจะ เสียง่าย ช่วงนี้มันก็แก๊กก็แก๊กไปซื้ออีโคคาร์นะครับ ก็ยังขับสู้ตัวนี้ไม่ได้เลย ผมบอกเลยนะครับ ชอนเป็นไงคันนี้เยี่ยมไหม เยี่ยมไหมพูดดังๆหน่อย โอ้โห ไม่ได้เรื่องโครงสร้างนะครับ ดูโครงสร้าง ให้ดูโครงสร้างไม่ได้เรื่องเลย โอ้ย โอ้โห นี่ผมเปิดหมดเปลือกเลยนะ โอ้โห อันนี้เกียดดึงไม่อยากดึงครับ มันเดี๋ยวมันจะเสียของอะเกียดยัด ยัดยากด้วย โอ้โห นะฮะ ใครหาอยู่นะครับคันนี้นะครับ สำหรับช่องบิ๊กชอนรถบ้านนะครับ เอ้ยเดี๋ยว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 ค่อยเปิด โอ้ ทำงานไม่ได้เลยนะครับ รีวิวไม่ได้นะครับ เพราะว่า มีเด็กป่วนอยู่นะครับ ครับ เมื่อเราเปิดประตูก่อนจะเข้าไปดูภายในนะครับ ผมใช้ดูรายละเอียดด้านข้างนี้นะครับ แผงประตูต่างๆนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ เป็นกระจกเซ็นทรัลล็อกนะครับ เอ้ยกระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อก เฮ้ย ถูกแล้ว นะฮะ เราเข้ามาเลยครับในรถนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันกว่าโลนะครับ คอนโซลสวยงามมากเลยนะฮะ แล้วก็เบาะภายในก็ สวยงามนะครับ บังแดดทุกอย่าง ทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยมากนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นนะครับ รีโมทยังไม่ออกจากจากซองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู ปิดประตูก่อนผมจะมีตรงนี้นิดเดียวนะฮะ นิดเดียวจริงๆครับ บอกเลย ไม่ต้องทำก็ได้ แค่เอาหมุดมาติดให้มัน มันก็มันก็ไม่หลวมด้วยนะครับ ครับ นี่ผมแจ้งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับ แล้วก็เปิดหมดนะ สตาร์ท โอ้โห เปิดแอร์เครื่องนิ่งเดินเรียบนะครับเดี๋ยวจะเปิดแอร์ดู โอ้ย แอร์แรงจากพายุบอกเลยครับคันนี้ผมขับมาเนี่ยหนาวจะต้องลองขอชีวิตนะครับตอนกลางวันสู้แดดมากนะครับตอนนี้เปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคนะครับรอบนิ่งมากนะครับแล้วก็รถใช้น้อยนะครับคันนี้ทุกอย่างสะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวปรับมองข้างไฟฟ้านะครับข้างๆนี้จะเป็นที่เก็บเหรียญนะครับ เป็นปรับมือนะครับ ก็กระจกไฟฟ้าเดี๋ยวจะเปิดข้างซ้ายให้ดูนะครับ เอาสั้นๆพอนะฮะใช้ได้ทุกทุกบานนะครับ นูมือจับประตูครับ รายละเอียดรถเก่าก็จริงนะครับแต่เราว่ากันที่รายละเอียดนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าขับดีกว่าอีโคคาร์แน่นอนครับแต่รุ่นไหนไม่บอกนะครับเดี๋ยวจะไปกัน ทำลายเขานะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลองนั่งด้านหลังนะครับ ดูรายละเอียดดิ โอ้โห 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 สามสี่ปีจะเจอสักคันนะสภาพแบบนี้บอกให้ โอเค ได้แอร์แบ็กไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมานั่งด้านท้ายกันนะฮะดูช่วงเกียร์ โอ้โหโอ้โหเท้าแขน ไปนั่งด้านหลังกัน เข้ามานะครับก็ ดูรายละเอียดตรงนี้นะฮะ นี่ก่อนครับผมเว้าให้ดูก่อนเด็ดบ้าน โอ้โห โอ้ย โอ้โหแม่เจ้าโว้ย <laughs> มาแล้วครับ ผมจะขอนั่งให้ดูนะอันนี้ผมปรับเบาะปรับเบาะด้านหน้ามาถอยหลังค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายรูปนะครับ โอ้มองจากด้านหลังไปเนี่ยกว้างขวางมากเลยนะ ก็ เบาะตรงนี้ก็สะอาดสะอาดนะครับทุกอย่างเดิมนะฮะ เดิมมากๆเลยนะครับก็สำหรับสมาชิกช่องบิ๊กชอนนะครับผมเปิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผมว่าถูกมากนะครับถ้าเกิดว่าใครตามหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็น่าจะรู้กิตติศัพท์ดีนะครับสำหรับคนที่ยุค เก้าสิบ นะครับ โหดูรายละเอียด ดูเส้นสายเบาะไม่มีขาดนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่ผมยังว่าถูกเลยนะครับผมเปิดอยู่บน Facebook อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ดูอยู่นะครับก็อย่าช้านะครับ นะฮะไม่ใช่คุณแค่เห็นคนเดียวนะครับผมอยากให้ลูกค้าผมนะครับใน YouTube นะครับได้ซื้อไปใช้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเขาจะเห็นผมรีวิวทุกซอกทุกมุมนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้านะครับสามารถดูรถได้ที่ Big C อ้อมใหญ่นะครับแล้วก็ผมมีบริการส่งด้วยนะครับถ้าไม่ไกลมากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีนะครับ นะฮะรถรถคันนี้ไม่เคยใช้แก๊สนะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้านะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Big Chorn รถบ้านนะครับกดติดตามไว้แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่และรถมาใหม่นะครับช่วงนี้จะมีรถเข้ามาอีกเยอะแยะเลยนะครับช่วงนี้ผมอาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าลูกเริ่มงอแงแล้วนะฮะเจ้าบิ๊กชอนเริ่มงอแงแล้ว โอ้โหดูดิ นะฮะก็อย่าพลาดกัน ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับเจ้า Toyota นะครับไฮทอร์คันนี้นะครับ เอ่อเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับสามารถเดินทางไกลได้แล้วก็รถประหยัดมากนะครับซื้อไปใช้นะครับทั้งครอบครัวก็ ดีมากนะครับซื้อไปลูกหัดขับนะครับแล้วก็ให้แม่บ้านใช้จ่ายตลาดนะครับคันนี้คุ้มมากนะครับ ก็เอาละสำหรับวันนี้ช่องบิ๊กชอนนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็คือกดติดตามนั่นแหละแล้วก็ข้างล่างนี้จะมีตัวกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วก็อีกอย่างนึงครับอย่าลืมดูภาพนิ่งท้ายคลิปนะครับเพราะว่าภาพนิ่งเนี่ยคุณสามารถกด stop แคปภาพและไปซูมดูซอกมุมต่างๆได้นะครับผมจะลงไว้ให้ชัดเจนที่สุดนะครับอย่างน้อยก็ ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถคันนี้เลยแหละโอเค ดังนั้น ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ
จาน
บิ๊กชอนอะไรนะ
รถอะไรลูก
บิ๊กชอนรถบ้านนะ บิ๊กชอนอะไรเร็วๆเฮ้ย ชอน บิ๊กชอนอะไรลูก